พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เกิดขึ้นที่อินเดียนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่นักโทษในอินเดียอาศัยจังหวะเผลอหนีจากรถของเรือนจำทำให้นักโทษหลบหนีไปได้ทั้งหมด สาม คนค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งในเมืองจันสีรัฐอุตตรประเทศของอินเดีย บันทึกภาพขณะที่นักโทษ สาม คนอาศัยจังหวะที่เจ้าหน้าที่เรือนจำเขาจอดแวะดื่มชา
อืม
จังหวะนี้แหละค่ะ ก็แหกเลยค่ะเปิดรถออกมาแล้วก็วิ่งหนีสองคนหลบไปทางฝั่งขวา อีกคนหนึ่งหลบไปทางฝั่งซ้าย ตามรายงานระบุด้วยนะคะว่าในช่วงที่เกิดเหตุมีนักโทษอยู่ในรถของเรือนจำทั้งหมด เจ็ด คน
ครับ
แต่มีนักโทษ สาม คนที่กระโดดหลบรถเอ่อหลบหนีจากรถไป ซึ่งนักโทษที่หลบหนีครั้งนี้เป็นชายทั้งหมด สาม คน อายุไล่กันเลยค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งทั้งหมดร่วมกันก่อเหตุขโมยโทรศัพท์มือถือ รวมทั้งลักทรัพย์ตามสถานีรถไฟด้วย ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตในอินเดียก็วิจารณ์เรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ครับ
ที่ปล่อยปละละเลยให้นักโทษหลบหนีได้ง่ายดายขณะนี้ ขณะนี้ตำรวจยังไม่สามารถตามจับกุมตัวนักโทษทั้งสามรายได้นะคะ แต่แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถจับกุมทั้งสามรายนี้เร็วๆนี้ โดยได้ไล่เปิดกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ แล้วก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปค้นหาในพื้นที่ส่วนเจ้าหน้าที่เรือนจำค่ะที่ปล่อยให้นักโทษหลบหนีไปตอนนี้มีบทลงโทษก็คือถูกสั่งพักงาน
อืม
และถูกดำเนินการสอบสวนฐานปล่อยปละละเลยขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อินเดียนะคะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะนักโทษหลบหนีได้ง่ายดายขนาดนี้เขาไม่ล็อกรถหรอหรือว่ายังไง
ก็ น่าสงสัยเหมือนกันแล้วลงไปจิบชา
ค่ะ นั่นน่ะสิ
แม่นะฮะ